สวัสดีครับ วันนี้ก็จะไปหาเลาะเหมือนเดิม เลาะจากนนทบุรีไปปทุมธานีนะครับ ก็จะใช้ถนนติวานนท์แล้วก็จะไปสิ้นสุดที่ปทุมธานีที่ถนนสาย สามศูนย์เจ็ด สามศูนย์เจ็ด ไม่ได้ใบหวยนะครับ เป็นถนนสายหนึ่งของอาจังหวัด พาดกันระหว่างนนทบุรี กับปทุมธานีนะใกล้กันนะครับ ตรงนี้ครับมารับชมเลยนะครับ ในส่วนของการเริ่มต้นหรือว่าสตาร์ทนี่สตาร์ทตรงสี่แยกแครายนะครับ เพราะว่าเพราะว่าตอนนี้เนี่ยตรงนี้ก็เป็นส่วนของรถไฟฟ้าสายสีชมพูหรือว่า น้องนมเย็นนี่แหละนะครับ ตรงนี้ก็ได้เปิดมาให้สักระยะหนึ่ง ซึ่งตรงนี้ในส่วนของถนนหรือว่าการ คืนพื้นผิวการจราจรนี้เรียบร้อยนะก็สะอาดสะอ้านน่าวิ่งและรถก็ไม่ติดเลย ฉะนั้นเนี่ยในการเดินทางจากนนทบุรีไปปทุมธานีก็จะสะดวกแล้วก็รวดเร็วมากขึ้นกว่าเดิม ด้วยซ้ำ หลังจากสตาร์ทมาตรงนี้ก็ยังอยู่ถนนติวานนท์ช่วงแครายไปปากเกร็ดนะครับ ยังอยู่ในช่วงการเดินทางช่วงระยะต้นๆอยู่นะครับ จะเห็นและสังเกตได้ว่า ในช่วงของการเดินทางเนี่ย รถจะไม่มีติดเลย แล้วก็ในการเดินทางก็สะดวกสบาย นะครับ ตามที่ ท่านผู้ชมได้ดูนี้เลยนะครับ รับดูกันต่อครับช่วง ถ้าจะให้สังเกตนะครับ สังเกตนิดนึงนะครับท่านผู้ชม คือตรงนี้รถเมล์ น้อยมาก หรือแทบจะเรียกว่าหายไปเลย คนก็นิยมมาใช้รถไฟกัน เยอะทีเดียว เพราะว่าหนึ่งมันสะดวกสอง ก็เป็นไปได้ว่ายังอยู่ในช่วงการทดลองฟรีอยู่ ถึงจะไม่ฟรีเนี่ยก็เป็นที่นิยมอยู่เหมือนกัน เพราะว่าหนึ่งมัน สะดวกในว่าราคาก็ไม่ได้แพงอะไรมาก ก็เลย ตามที่ แอดเองเนี่ยซึ่งทำคอนเทนต์เกี่ยวกับถนนหนทางการไปโน่นไปนี่เนี่ย เลาะไปเลาะมาอย่างเงี้ยก็สังเกตอยู่เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ได้สังเกตว่าเออเป็นอะไรยังไงบ้าง ก็ สรุปนะครับ สรุปให้เลย รถเมล์น้อยลง คือเขาก็รู้ตัวเหมือนกันว่าคนขึ้นน้อย เขาก็จะ ไปชานเมือง ขนคนเข้ามาในเมืองเพื่อที่จะให้มาใช้ รถไฟฟ้า ตามนี้นะ แล้วก็อีกตรงหนึ่งรถตู้เนี่ยแทบจะสูญพันธุ์ไปเลยนะครับ บางสายนี่ก็ต้องปรับตัว เหมือนกัน ตรงนี้ก็น่าเห็นใจอยู่ แต่ว่าในส่วนของรถเมล์เนี่ย คือเขาปรับตัวได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย เอ่อเขาก็อาศัยไปชานเมืองเพื่อที่จะเอาคนข้างนอกเมืองเนี่ยหรือว่าชานเมืองเข้ามาในเมือง เพื่อที่จะให้คนกลุ่มนั้นมาใช้ รถไฟฟ้าอันนี้ผมเข้าใจถูกหรือเปล่านะน่าจะถูกนะ โอเคนะตรงเมื่อสักครู่ลงอุโมงค์ห้าแยกปากเกร็ด ตรงนี้จะไม่มี ทางรถไฟเพราะว่า ทางรถไฟเขาจะเลี้ยวไป ขวา ไปฝั่งถนนแจ้งวัฒนะ ซึ่งจะ มีไปสิ้นสุดนะครับตรงนู้นเลย มีนบุรีแต่ว่าในส่วนของ สายนี้ไม่ได้ยินข่าวหรือว่าข่าวคราวอะไรเลยที่เขาจะ ทำขยายต่อมานะครับอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ตามข่าวนี้ไม่ได้ยินหรือไม่ได้รับฟังมาเลยแต่ว่าในส่วนของการต่อขยายนี่จะเป็นการต่อขยายสายสีแดง ซึ่งไม่ใช่เส้นนี้สายสีแดงก็วิภาวดีรังสิตจนถึงมธรรมศาสตร์หรือว่าจะไปโน่นเลย แว่วๆนะไม่รู้ว่าพูดกันจริงหรือเปล่า ไปจนถึงอยุธยาโน่น อันนั้นก็อาจจะ เป็นไปได้คือตามข่าวเหมือนกันแต่ว่าในสายนี้ไม่ได้ยินข่าวเหมือนกันนะว่าจะมีช่วงต่อขยายไปจนถึงตัวจังหวัดปทุมธาปทุมธานี มาดูกันต่อนะครับสายเส้นนี้ก็จะเป็นเส้นระหว่างปากเกร็ดไปเป็นถนนช่วงขาออกชานเมือง หรือว่าช่วงนี้น่าจะเป็นชานเมืองก็ได้นะครับก็คือถ้าตรงไป ก็จะเข้าตัวปทุมธานีถ้าหากว่าจะเลี้ยวขวาเนี่ยก็เมืองทองธานีแต่ว่าถ้าหากว่าเลยเมืองทองธานีเนี่ยก็จะเป็นถนนศรีสมาน อ่าซึ่งจะ เป็นการเชื่อมกันสามจังหวัดก็คือกรุงเทพนนทบุรีแล้วก็ปทุมธานี ในส่วนของศรีสมานเนี่ยยังเป็นนนทบุรีอยู่นะแต่ว่าเลยศรีสมานไปนิดนึงคือแค่ข้ามคลองประปาก็เป็นในส่วนของ กรุงเทพ ในส่วนของดอนเมือง ตรงนั้นไปเลยแต่ถ้าจะเลี้ยวทางซ้ายมือเนี่ย เมื่อถึงสี่แยกศรีสมานนี่นะ ก็จะเป็นถนนสายสามศูนย์เจ็ดก็คือจังหวัดปทุมธานี ซึ่งตรงนี้ก็ ก็เท่ากับว่าจุด แยกตรงนี้ก็คือเป็น แยกที่เป็นการเชื่อมต่อกันระหว่าง จังหวัดปทุมธานีนนทบุรีแล้วก็กรุงเทพมหานคร เนี่ยคลิปการเดินทางจากนนทบุรีมาปทุมธานีต้องขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วย สำหรับตรงนี้กำลังจะขึ้นสะพานนวลชวีหรือสะพานนนทบุรีซึ่งในฝั่งตรงข้ามและถ้าหากว่าข้ามสะพานไป ตรงนี้ก็จะเป็นจังหวัดปทุมธานีนะครับ ในส่วนของสะพานนวลชวีข้อมูลนิดนึงนะครับเป็น มีชื่อเสียงโด่งดังมายุคนึงนะครับซึ่งเป็นข่าวอาชญากรรมนะครับมีการ ฆาตกรรม อะไรประมาณนั้นเนี่ยนะแล้วก็จะทำเป็นหนังเป็นละครกัน อ่า ที่โด่งดังกันเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเป็นหนังก็น้ำตาท่วมจอ ประมาณนั้นนะครับ ครับในส่วนของตรงนี้นะครับก็คือเทศบาลบางขยงเปรียบเทียบต่างจังหวัดก็คือตำบลบางขยงแหละแต่ว่าในส่วนของ กรุงเทพนนทบุรีหรือว่าประเทศไอ จังหวัดปริมณฑลนี้เขาจะใช้ เทศบาลไปเลยไม่ได้ขึ้นต้นด้วยตำบล นะครับครับขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการรับชม สำหรับคลิปนี้โชคดีมีความสุขครับ ขอบคุณครับ